แต่มีวีซ่าท่องเที่ยวสามารถ เข้าประเทศได้ Hallo folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันยามดึกนะคะ มากับสาระดีๆนะคะ วันนี้ สะใภ้นอร์เวย์ by Pa ya นะคะ <laughs> อยากพูดให้มันเป็นไอ้นี่นะ โอเคค่ะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ เขาก็มีแถลงข่าวนะคะ จากรัฐบาลนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์นะคะสถานการณ์ไวรัสในนอร์เวย์นะ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงกลวิธีนะคะ หลายๆอย่างเนาะ โดย เขาเพิ่มความเข้มงวดของกฎการกักกันโดยมีการเปลี่ยนแปลง 3 ประการนะคะ เขามีการเพิ่ม ความเข้มงวดขึ้นนะคะ โดยที่ผู้ที่ถูกกักกันณสถานที่แรกที่มาถึงนอร์เวย์จะต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าจะเสร็จสิ้นการกักกัน เช่นมาถึงสนามบินกาเดมูนนะคะ ก็จะต้องกักตัวในบริเวณนี้ไม่สามารถไปกักตัวที่เขตอื่นๆได้ วงเล็บกรณีอยู่ที่โรงแรมกักกัน เขาก็ไม่ได้กักกันที่อื่นนานแล้วนะ ตั้งแต่ที่ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องโรงแรมไม่พอใช่ไหมคะ เขาก็ให้ไปกักตัวที่บ้าน นั่นแหละเนาะ มันเป็น 2-3 เดือนแล้วนะ หรือว่า 2-3 เดือนนานไปไหมป้าย่าจำไม่ได้ แต่ว่ามันนานน่ะ เดือน 2 เดือนได้แล้วนะคะ ไม่ได้กักกันที่โรงแรมแล้วนะ แล้ว ก็ต่อไปมอบหมายให้เทศบาลส่งรายงานเกี่ยวกับผู้ที่อยู่ในโรงแรมกักกันว่าอยู่ครบตามกำหนดกักตัวหรือไม่ และกำหนดให้เทศบาลต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่ถูกกักกันปฏิบัติตามกฎของการกักกันอย่างถูกต้อง อันนี้เขาจะจริงจังนะคะ เข้มงวดขึ้น ถ้าใครบอกว่า กักแล้ว ป้ายาจำได้เนาะเพื่อนเราหลายๆคนเนาะโดนกักตัวที่โรงแรมอ่ะกักอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งเขาก็อนุญาตให้กลับบ้านได้เนี่ยเขาไม่เข้มงวดตั้งแต่แรกใช่ไหมคะบางคนมาอยู่วันหนึ่งก็ได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าตอนนั้นมันชุลมุนวุ่นวายกันมากนะเกี่ยวกับการกักกันตัวที่โรงแรมอ่ะเพราะว่าบางคนได้กักบางคนไม่ได้กักเขาก็เลยโรงแรมไม่พอด้วยการจัดการบริหารโรงแรมไม่ดีก็เลยไปเลยขนาดฝรั่งอ่ะเขายังลงทวิตเตอร์แบบว่าระบบของการกักกันของนอร์เวย์เลยอ่ะนั่นแหละ ฉะนั้นก็เลยอ่ะตามอัธยาศัยไปกักกันที่บ้านนะคะกักตัวเองที่บ้านแต่ทีเนี้ยเขาจะเข้มงวดขึ้นนะคะ แล้วผู้ที่อยู่ในโรงแรมกักกันจะต้องลงทะเบียนและรายงานตัวด้วย เขาจะจริงจังเหมือนกับที่เมืองไทย คนเราเนาะป้าย่าไม่ทำคลิปก็นั่งอยู่ตรงนู้น <laughs> ลุงนี่ชอบอยากออกกล้องหรือเปล่าเพื่อนๆว่าไหม Hei folkens อ่ะต่อไปค่ะ ต้องขออภัยนะคะ รายงานสดจริงๆ ต่อไปนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะ กล่าวว่ายังไม่สามารถเปิดพรมแดนได้ในขณะนี้ ยังไม่เปิดพรมแดนนะคะ เนื่องจากอัตราการติดเชื้อที่ยังรุนแรงในต่างประเทศ และการติดเชื้อในทวีปอื่นๆ แต่ก็ยังมีข่าวดีเล็กๆในเวลาที่มีแต่ข่าวร้ายนั้นก็คืออัตราการติดเชื้อในนอร์เวย์ยังต่ำกว่าหลายประเทศในยุโรป เธอเข้าใจฉันอะไรเนี่ย เข้าใจดีว่าหลายคนต้องการให้มีการเปิดพรมแดนมากขึ้น แต่ด้วยอัตราการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในต่างประเทศนะคะ เราจะต้องรอให้อัตราการติดเชื้อลดลงเสียก่อนที่เราจะเปิดพรมแดนได้มากขึ้นอีกครั้ง แสดงว่าเขาต้องต่อแน่เลย ปิดประเทศต่อนะคะ ถ้าอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่ประกาศนะ แต่เขาพูดมาอย่างเงี้ย ก็คงต้องปิดต่อนะ ป้าย่าว่านะ ในส่วนของข่าวการที่ยังไม่เปิดพรมแดนนะคะ ก็ยังมีข่าวดีเล็กๆนะคะ แอดมินบอกมาอย่างนี้เนาะ ยังไม่เปิดพรมแดนนะคะ แต่ก็ยังมีข่าวดีนะคะสำหรับ ในประเทศนะคะ รัฐบาลกำลังเตรียมพร้อมที่จะเปิดสังคมโดยราวๆกลางเดือนมีนานะคะ รัฐบาลจะพิจารณาปรับมาตรการระดับชาติอีกครั้งนะคะ โดยจะใช้สถานการณ์การติดเชื้อจะเป็นพื้นฐานสำหรับการประเมินนะ ถ้าการติดเชื้อลดลงเขาก็อาจจะเปิดเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าการเปิดสังคมใหม่จะเป็นไปในรูปแบบใด เราจะทำอะไรต่อไปโดยรัฐบาลจะประกาศมาตรการเพื่อเปิดสังคมใหม่ภายในสิ้นเดือนมีนา โอ้ย <laughs> นึกว่าจะเร็วๆนี้นะคะ สิ้นเดือนมีนานะคะ รัฐมนตรีสาธารณสุขไม่อยากให้ผ่อนคลายมาตรการเร็วเกินไป เพราะอาจทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราสูญเสียการควบคุม พร้อมทั้งกล่าวว่าเรากำลังจะก้าวไปสู่วันที่สดใสอย่างช้าๆ แต่ก็ขอให้ทุกคนอย่าได้ประมาทนะคะ และอดทนต่อไปเนาะ นั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะคะ หลายๆเทศบาลนะก็ได้รับวัคซีนกันนะคะ ในส่วนของเทศบาลป้าย่าเองก็มีส่งข้อความมาถาม คนแก่นะคะ ที่อายุเกิน 65 ว่า ต้องการที่จะรับไหม เขาก็จะมีตามคิวไปเนาะ แล้วเพื่อนป้าย่าอีกคนเนาะก็ยังมาถามอีกว่าพี่รับไหมรับไหมอ่ะ คือเขาก็ไม่อยากรับวัคซีนเนาะ เพราะว่ามันใหม่อยู่อะไรเงี้ย แต่ก็มีโรคประจำตัว ป้าย่าก็เลยบอกว่าเพื่อนหลายๆคนเขาก็รับไปแล้วนะ ก็ไม่เห็นเขามีอะไรเนาะ ถ้าเป็นป้าย่า ป้าย่าก็จะรับ แต่ป้าย่าไม่มีโรคประจำตัว เดี๋ยวพอเราพูดไปน้องเขาไปรับ <laughs> นั่นแหละเนาะ เราก็เลยบอกว่าแต่เราไม่มีโรคประจำตัวนะ เนาะ นั่นแหละค่ะ ต่อไปชาวนอร์เวย์มากกว่า 400,000 คนได้รับวัคซีนโดสแรกแล้ว แต่มีเพียง 300,000 คนเท่านั้นที่ได้รับวัคซีนครบ 2 โดสนะคะ 2 โดสนะคะ <laughs> อ่านไปอ่านมานะ ตาไม่ดี แก่แล้วเงี้ยอย่าถือสาหาความกันเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วป้าย่าจะมาแชร์นะคะ มาแชร์ข่าวให้ฟังอีกว่า แล้วไม่เปิดพรมแดนอย่างเงี้ย วีซ่า ไหนสามารถเดินทางเข้าประเทศได้นะคะป้าย่ายังยืนยันคำเดิมนะคะว่ายังมีวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าติดตามครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะติดตามสามีพ่อแม่ลูกยังเข้าได้ แต่มีวีซ่าท่องเที่ยวสามารถ เข้าประเทศได้ โดยทำยังไงนะคะ คือคุณต้องจดทะเบียนกัน เป็นสามีและภรรยากันตามถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็เอาใบจดทะเบียนเนี่ยไปแปลแล้วก็รับรองจากกงศูนย์มา แล้วก็ไปยื่นนะคะ วันนี้ป้าย่าเพิ่งจะรู้ข่าวนะ เสียดายมากๆเลยนะคะ พอดีมีพี่ที่รู้จักนะคะ พี่ราณี แกส่งข่าวมาบอกป้าย่าว่าป้าย่าพี่ไปยื่นแล้วนะ แต่เขาไม่ให้ยื่น ที่สำนักงานน่ะ รับยื่นวีซ่าของนอร์เวย์เขาไม่ให้ยื่น แล้วทีเนี้ย พี่ก็ยืนยันว่าจะยื่น เขาก็เลยให้เอกสารมาเขียนว่า ไม่ให้ยื่น แต่ยืนยันที่จะยื่นอะไรประมาณนี้ว่าเรายินยอมถ้าหากเกิดมันความล่าช้าหรือว่ายกเลิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เป็นความผิดของเขาไงที่เขารับเอกสารเราไว้ประมาณนี้นะคะ พี่เขาก็เซ็นไปเซ็นยินยอมไป แล้วทีเนี้ยที่ป้าย่าบอกเสียดายมากเลยคือพี่เขาเพิ่งไปยื่นมาได้วันสองวันเนี้ยแล้วป้าย่าก็เพิ่งได้ข่าวมาวันเนี้ยว่า วีซ่าท่องเที่ยวถ้าเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายสามารถเข้าประเทศได้ โดยอย่างที่ป้าย่าบอกต้องเอาเอกสารการจดทะเบียนไปรับรองและแปลมานะคะ แล้วก็เอามาแนบกับการยื่นเป็นวีซ่าท่องเที่ยว แล้วคุณก็สามารถเข้าประเทศได้ เนี่ยมีคนทำแล้ว ฉะนั้นถ้าใครนะคะคิดอยากจะทำเนี่ยป้าย่ามาบอกให้คนไอ้นี่หรือเปล่า ก็อยากให้มาไงเนาะ เพราะหลายๆคนน่ะรอวีซ่าท่องเที่ยวก็อยากมาหาสามีใช่ไหมคะ หรืออยากมาหาลูก เขาบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 พ่อแม่ลูกมาเยี่ยมได้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นวีซ่าท่องเที่ยวเข้าประเทศนอร์เวย์ได้นะคะ แต่ต้องจดทะเบียนการถูกต้องตามกฎหมายเป็นครอบครัวที่ติดกระชั้นชิดติดกันนะคะ คือ พ่อแม่ลูกนะคะที่อายุต่ำกว่า 18 ที่เป็นเด็กเยาวชนอยู่เงี้ยเขาให้เข้าได้เนาะโอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ฮาเดบาและสเมนเบื่อลุงอ่ะ กุ๊กกุ๊กกักกักอยู่อย่างเงี้ย แล้วบอกไม่อยากเข้ากล้องนะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs>